ช่วงเช้าวันนี้ก็จะเชิญชวน เราท่านทั้งหลายได้มาดูการหุงข้าวแบบวิถีชีวิตชาวชนบท ที่อยู่หัวไร่ปลายนา <coughs> หลายท่านก็คงจะเคยหุงข้าวด้วยการก่อฟืนเช่นนี้มาแล้ว หลายท่านก็ยังหุงไม่เป็น ก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้เห็นถึงความยากง่าย การหุงข้าวแบบสมัยเก่ากับการหุงข้าวสมัยใหม่ มันมีความยากง่ายต่างกัน ในการหุงข้าวสมัยใหม่นี้สะดวกสบาย หม้อไฟฟ้าใส่น้ำใส่ข้าว แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็รอกินรอทานได้ แต่ว่าการหุงข้าวสมัยเก่านี่น่าเห็นใจ บางคนก็ลุกมาตั้งแต่เช้าเลย หน้าตาก็ยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน ขยันลุกมาแต่เช้า หนาวก็ลุกมา หนาวขนาดไหนก็ต้องลุกมา มาเสร็จแล้วก็ต้องมาก่อฟืน ก่อฟืน บางทีก่อฟืนกว่าไฟจะติดนี่โยมก็ใช้เวลาพอสมควร บางคนก่อฟืนไปก็พัดวีไป บางคนก็ก่อฟืนไปก็เป่าไปให้ไฟมันติด เป่าไปเป่ามาก็บางทีควันก็มาลอยมาติดหน้าติดตา บางทีก็หน้าดำปี๋เหมือนกับเปาบุญจิ้น ตอนนี้โยมแม่ของอาตมาภาพก็กำลังจะได้ เดี๋ยวก็จะเตรียมซาวน้ำซาวข้าวนะ ที่จริงน้ำที่ซาวข้าวนี่เป็นประโยชน์นะ เป็นประโยชน์ แต่ถามว่าการหุงข้าวในลักษณะเช่นนี้ มีผลกระทบต่อร่างกายไหม ตอบว่ามีนะโยมนะ เพราะว่าขนาดอาตมาภาพมายืนห่างๆ ควันไฟเข้าตานะ แสบตา น้ำตาก็ไหลเหมือนกัน และคนที่เขาต้องมาหุงอยู่ทุกวันนี่ บางทีควันก็เข้าไปในร่างกายนะ เป็นควันไฟ ก็มีผลกระทบ แต่ก็ต้องทำแหละโยม เพราะว่ามันมีความจำเป็น ไม่หุงก็ไม่มีข้าวกิน ถ้าไม่หุงข้าว หมาก็อด แมวก็อด คนก็อดนะ ก็ต้องหุง นี่ตอนนี้ก็จะใกล้เตรียม ที่จะได้ น้ำซาวข้าว บางทีก็ ซาว น้ำซาวข้าวนี้ก็ มีประโยชน์ คลุกข้าวให้กับสุนัขที่เลี้ยงไว้ นะกว่าจะได้ข้าวกินเนี่ยก็โอ้ลำบากเหมือนกันโยมลำบาก แต่ว่าคนสมัยปัจจุบันนี้ไม่ทราบว่าท่าน ถ้าให้มาหุงอย่างนี้ก็หุง กันเป็นบ้างหรือเปล่านะ แต่อาตมาภาพก็เชื่อว่า ถ้าเหตุการณ์บังคับทุกคนก็ต้องหุงเป็นแหละโยม แต่ว่าหุงข้าวเช่นนี้บางทีก็ดิบบ้างบางทีก็ ข้าวยังไม่สุกบ้างนะก็แล้วแต่บางคนจะมีความชำนาญขนาดไหน นะ ส่วนการทำกับข้าวสมัยปัจจุบันนี้ นะถึงจะอยู่หัวไร่ปลายนาได้แต่ก็มีเตาแก๊ส นะแต่ก็มีเตาแก๊สก็ถือว่า สะดวกอยู่โยมนะสะดวกอยู่ มีเตาแก๊ส แต่ว่าบางคนเขาก็หุงข้าวด้วยเตาแก๊สก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าโยมพ่อโยมแม่ของอาตมานี่ก็ ถนัดหุงข้าว ด้วยฟืน พูดถึงเรื่องฟืนนี่ก็สำคัญ แต่หุงข้าวเช่นนี้นี่ก็ต้องไปหาฟืนมาเกือบทุกวัน ไปตัดฟืนมาแล้วก็ตัด หั่นเป็นท่อนๆท่อนๆแล้วก็ตากแดด แต่ถ้าเกิดว่าเจอช่วงหน้าฝนนี่ก็ต้องทำใจเลยโยม หุงข้าวก็ต้องลำบาก หนาวก็หนาวด้วยบางทีฝนก็เปียกด้วย นะข้าวบางทีก็ ต้องมาหุงข้าวในท่ามกลางของ ฝนระรึม ก็ต้องหาอะไรมุง ฟืนบางทีฟืนก็เปียก กว่าจะก่อไฟติดก็ต้องใช้เวลาแต่ถ้าก่อไฟติดแล้วก็ สบายแล้วแต่นี้ ขั้นตอนก็คือการก่อไฟนี่แหละ แต่ถ้าจะให้ก่อง่ายก็ใช้เป็น ยางรถเนี่ยโยมนะซึ่ง โยมพ่อโยมแม่แกก็หั่นเอาไว้เป็นท่อนๆนะพอเราจุดยางรถไป ยางรถ ทั่วไปจะเป็นยางรถ จักรยานอย่างเงี้ยเป็นยางใน นะมาจุดมาก่อแล้วก็ใส่ฟืนไปมันก็ติดง่าย นี่ตัวนี้ก็จะ เป็น ขั้นตอนของการ ใช้ฟืน บางๆ ค่อยๆอุ่นข้าวไปเรื่อยๆแล้วข้าวก็จะสุก นี่ก็คงจะพอมีสาระมีประโยชน์อยู่บ้างนะโยมเนาะให้เห็นวิถีชีวิต ว่าการอยู่หัวไร่ปลายนาความ เป็นชนบท นะความเป็นคน ที่ เรียกกันง่ายๆว่าคนบ้านนอกนะคนบ้านนอก ก็มีวิถีชีวิตแบบ อย่างนี้แหละโยมนะ ความเป็นอยู่ ก็ต้องสู้กันไปสู้กับชีวิต พอหุงข้าวเสร็จก็กินข้าวปลาอาหารเสร็จแล้วก็หางานทำ จะปลูกผักปลูกพืชหรือจะทำงานอันใดก็ตามงานก็มีมากมายให้เราได้ คิดได้สร้างได้ทำไป นี่โยมการหุงข้าวแบบ สมัยเก่าเนาะ นะก็จะมีความหอม เวลาเปิดฝาหม้อออกมานะโยมแม่ก็ มีความคล่องมีความชำนาญก็คือหุงข้าวหุงอย่างนี้มาตั้งแต่สมัย เป็นเด็กมา ยิ่งแต่สมัยแต่ก่อนนี้ก็ มีความลำบากมามากกว่านี้ น้ำก็ต้องไปหาบมาไกล กว่าจะได้น้ำมาอาบกว่าจะได้น้ำมาดื่ม ต้องไปหาบมาไกลสมัยปัจจุบันนี้สะดวกโยมเปิดก๊อกน้ำแล้วก็อาบน้ำได้เลย ดูทีวีก็มีรีโมทสมัยแต่ก่อนนี้โอ้ลำบาก นะเวลาอยู่ไร่ปลายนาก็อยู่กับตะเกียง นะจุดตะเกียงเป็นโคมไฟ แต่เราก็อยู่กันได้นะเราก็อยู่กันได้ วิถีชีวิต เวลานอนนานอนไร่นี่โยมนอนอยู่ไร่ปลายนานี่ก็ จะเป็นลักษณะเช่นนี้ นะแต่ก็ มันก็ไม่เหงานะโยม อาตมาก็เคย นอนอยู่ หัวไร่ปลายนานอนอยู่กับกระท่อม นะเป็นเด็กเลี้ยงควาย ก็อยู่ไปตามวิถีชีวิต เดินเลี้ยงควายไปก็ เพลินบางทีก็นั่ง ดูควายไป แต่ว่าไม่ได้สะดวกสบายอยากกินขนมก็ไม่ได้กินหรอกสมัยแต่ก่อนนี้พ่อแม่จน อยากกินขนม กว่าจะได้กินขนมก็บางทีแม่ต้องเดิน ทางกลับไปบ้านนะสมัยแต่ก่อนนี้มีแต่เดินอย่างเดียวจักรยานก็ไม่มี พอถึงเวลารู้ว่าแม่กลับบ้านเพื่อจะไปเอาอาหารหรือว่าไปสีข้าวมาเนี่ย แม่ก็ต้องหาเป็นกระเชอ พอรู้ว่าแม่กลับบ้านแม่จะต้องซื้อขนมมาฝาก สมัยแต่ก่อนนี้ขนม ที่อาตมาภาพชอบนี่ขนมสามเกลอ บางทีก็สังขยา เช้ามาก็ต้องตื่นมาก็มาดักรอแม่รู้ว่าแม่จะต้องซื้อขนมมาฝาก นะนึกถึงสมัยแต่ก่อนแล้วก็น่าสงสารเวทนาตัวเองโยม นะอยากจะกินขนม หิวกินขนม แต่ก็ไม่ได้ กินง่ายๆ ก็ต้องรอแม่กลับบ้าน แล้วแม่ กลับมานาก็มีขนมมาฝากนะแต่ว่าปัจจุบันนี้ขนมนมเนยเยอะแยะไปหมดเลยมีเงินก็ซื้อได้ หรือว่าอยู่ในวัดในวาบิณฑบาตนี่ก็ไม่อดโยมขนมเยอะมากนะ ขนมอาหารการกินไม่อด การเป็นชาวไร่ชาวนานี่ก็ สอนให้เราได้รู้จักคำว่าอดทน นะการเป็นชาวไร่ชาวนาสอน ให้เรารู้จักวิถีชีวิต วิถีชีวิตของการเป็นชาวไร่ชาวนา นะเราควร ทำอย่างไร ที่เราจะสามารถมีชีวิต อยู่ดีกินดี อยู่รอดปลอดภัย นะก็ได้เรียนรู้กับความเป็นธรรมชาติ เราอยู่กับความเป็นธรรมชาติ อยู่กับหัวไร่ปลายนา เราเจอสรรพสัตว์น้อยใหญ่มากมายทั้งนก ทั้งอสรพิษ งูเงี้ยวเขี้ยวขอนี่เราเจอมามาก แล้วก็ ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราจะเมตตาเขาหรือบางทีก็เห็นเด็กทั่วไปก็ มีหนังสติ๊กก็ยิงนกตกปลาฆ่ากระปอม นะก็ว่ากันไป ตามวิถีชีวิตแบบชนบทเพื่ออะไรเพื่อความอยู่รอด แต่พออาตมาภาพได้มา บวชแล้ว จึงได้มองย้อนกลับไปว่าโอ้ที่ผ่านมานี่เราประมาทเกินไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บางทีก็คิดได้ก็โอ้เรา ก้าวผิดคิดพลาด นะไม่น่าทำเลยไม่น่าไปยิงนกตกปลาเลย นะ ก็โดยสรุปแล้วการได้บวชมาในพระพุทธศาสนานี่ดีมากโยมดีมากเลย ได้เรียนรู้เรื่องของบาปบุญ อันนี้ทำบาปแล้วเป็นยังไงอันนี้ทำบุญแล้วเป็นยังไง นะบาปทำแล้ว แต่ก่อนไม่รู้ว่าทำแล้วมีความทุกข์ยังไง นะยิงนกได้หนึ่งตัว เราก็ได้นกไปทำกับข้าวมันก็มีความสุขมันทุกข์ได้อย่างไรนะแต่ก่อนไม่รู้ ฆ่ากระปอม หรือว่า ตีงูมา ขั่วหรือจะมาผัดเผ็ด หรือว่าเราได้ ปลาได้อะไรมาทำกินมันทุกข์ยังไง การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นะได้มาแล้วเราก็ได้มาทำกับข้าวให้พ่อแม่กินมันก็มีความสุขนะแต่พอได้มาเข้ามาในพระพุทธศาสนานี่เราได้รู้ว่าชีวิตเขาเขาก็รักชีวิตเขา ชีวิตเราเราก็รักชีวิตเรา นะเขาก็ ต้องการความสุขเหมือนกับเราเขาต้องการความเป็นอิสรภาพเหมือนกับเรา เราไปฆ่าเขา นี่ก็ถ้ามีคนอื่นมาฆ่าเรามา ทำอย่างที่เราทำกับเขานี่จะเป็นอย่างไร นะเขาก็มีญาติพี่น้อง เราไปพรากชีวิต แต่บางทีก็สมมุติว่าไป ยิงนก นะ บังเอิญไปยิงถูก คู่ของเขาเป็นตัวเมียอย่างเงี้ย นะ ผู้เป็นผัวเขาก็เสียใจ แล้ววิบากกรรมอันนี้มันก็ ยังจะติดตามเราต่อไป นะพอได้มาเรียนรู้ในพระพุทธศาสนาแล้วก็จึงเข้าใจว่าทำกรรมอันใดก็ย่อมได้รับผลกรรมอันนั้น ทีนี้ก็ เคยฟังอยู่เรื่องหนึ่งคุยกันกับท่าน มหารูปหนึ่งก็ขอสงวนนามนะท่านเป็นเปรียญธรรม9ประโยคแล้วทุกวันนี้ ก็เป็น เปรียญธรรม9ประโยคแต่ก็เคย เป็นสามเณรนอนอยู่ใต้เตียงอาตมาภาพนอนบนเตียงก็เป็นไม่เรียกว่าเป็นลูกศิษย์หรอกแต่ก็เรียกว่าเป็น น้องก็แล้วกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน แต่ตอนนี้ท่านก็อยู่ในกรุงเทพท่านเล่าให้ฟังว่าวันหนึ่งท่านไปยิงนก <coughs> ท่านยิงนกเสร็จแล้วก็ไปยิงไปก็ไปถูกตรงก้นพอดีเลย นกก็ตกลงมาก้นก็ ถูกท่านยิงเลือด นะตรงก้น ตรงนั้นก็ ช้ำแล้วก็มีเลือดนกก็ตายทันทีทันใด โดยความแรงของหนังสติ๊ก นะท่านยิงถูกตรงก้นมัน แต่พอมาถึงทุกวันนี้ท่านบอกว่าท่านต้องมาเป็น ฤทธิ์สีดวงทวารท่านบอกว่าสงสัยผมกรรมที่ผมทำเอาไว้ ที่ผมไปยิงนกถูกก้นเขา แล้วเขาตาย ผมจึงมาเป็นฤทธิ์สีดวงทวารเดี๋ยวก็ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวก็รักษาอยู่อย่างนี้ อันนี้ก็ฟังจาก พระ มหาซึ่งก็เป็น เหมือนพี่เหมือนน้องกันนี่แหละ นะสมัยท่านเป็นเณรก็นอนใต้เตียงอาตมาภาพก็นอนบนเตียง ท่านก็เรียกอาตมาว่าหลวงพี่หลวงพี่นะพอท่านได้เรียนธรรม7ประโยคที่โคราช นะท่านก็ไปเรียนต่อเรียนธรรม8ประโยคเรียนธรรม9ประโยค อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังว่าเนี่ยวิบากกรรม ที่เป็นริดสีดวงจะใช่ในตอนที่ท่านยิงนกถูกก้นนกหรือเปล่า เราก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้แต่ท่านก็เล่าให้ฟังอย่างนี้นะก็มาเข้าใจว่าโอ้ความทุกข์นี่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ว่าเวลาเราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มันไม่ได้จบแค่นั้นนะก็จะมีภาคหนึ่งภาคสองภาคสามต่อไปเรื่อยๆนะสุดท้ายปลายทางแล้วก็ต้องมาอโหสิกรรมให้กันและกันนะถ้าเกิดว่าเราไปพรากชีวิตของเขาวันหนึ่งนะก็สลับสับเปลี่ยนกันเขาก็ต้องพรากชีวิตเรา นี่โยม ถ้าเราวันนี้เรายกมือไหว้เขา เขาก็ยกมือไหว้เรา ถ้าเรายกมือต่อยเขา เขาก็ต่อยเรานะถ้าเรายิ้มให้เขา เขาก็ยิ้มให้เราเนี่ยโยม มันก็มีความสุขได้ในโลกใบนี้พอมาทุกวันนี้จึงเข้าใจว่านะถ้าเราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือว่าทำบาปนะพอเวลาวันหนึ่งที่เราเข้าใจสัจธรรมรู้ซึ้งถึงธรรมแล้วเราจะเข้าใจว่าโอ้นี่มันทุกข์สิ่งที่เราทำไปนี่ มันก็มาทำให้จิตใจของเราเกิดความขุ่นมัวหม่นหมอง แต่ถ้าหากว่าเราทำสิ่งใดที่เรียกว่าความดี คิดเมื่อไหร่เราก็มีความสุขกายสบายใจโยมนะวันนี้ก็คงจะพอได้สาระได้ประโยชน์อยู่บ้างเนาะคุยเรื่องการหุงข้าวแบบโบราณโบราณนะแต่ก็ยังไม่ใช่โบราณจริงโบราณจริงเขาก็จะหุงนู้นตั้งแต่สมัยเก่าเก่าคราวก่อนนี่ก็จะหุงเป็นหม้อดินนะต่อมาก็เป็นการพัฒนาไปเรื่อยตามระยะการเวลานะแต่ว่าที่ให้เห็นตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นการหุงข้าวแบบสมัยเก่าคราวก่อนเหมือนกันนะอย่างนั้นก็คงจะพอมีสาระมีประโยชน์อยู่บ้างนะโยมเนาะไม่มากก็น้อยนะก็ขอเจริญพร